มาตรา เก้าสิบ ให้คู่ความฝ่ายที่ยื่นเอกสารเป็นพยานหลักฐานเพื่อสนับสนุนข้ออ้างหรือข้อเถียงของตนตามมาตรา แปดสิบแปด วรรคหนึ่ง ยื่นต่อศาลและส่งให้คู่ความฝ่ายอื่นซึ่งสำเนานั้นก่อนการสืบพยานไม่น้อยกว่าเจ็ดวัน วรรคสอง ในกรณีที่คู่ความฝ่ายใดยื่นคำแถลงหรือคำร้องขออนุญาตอ้างอิงเอกสารเป็นพยานหลักฐานตามมาตรา แปดสิบแปด วรรคสอง หรือวรรคสาม ให้ยื่นต่อศาลและส่งให้คู่ความฝ่ายอื่นซึ่งสำเนาเอกสารนั้นพร้อมกับการยื่นคำแถลงหรือคำร้องดังกล่าว เว้นแต่ศาลจะอนุญาตให้ยื่นสำเนาเอกสารนั้นภายหลังเมื่อมีเหตุอันสมควร วรรคสาม คู่ความฝ่ายที่อ้างอิงพยานหลักฐานไม่ต้องยื่นสำเนาเอกสารต่อศาล และไม่ต้องส่งสำเนาเอกสารให้คู่ความฝ่ายอื่นในกรณีดังต่อไปนี้ อนุหนึ่ง เมื่อคู่ความฝ่ายใดอ้างเอกสารเป็นชุดซึ่งคู่ความฝ่ายอื่นทราบดีแล้วหรือสามารถตรวจตราได้โดยง่ายถึงความมีอยู่หรือความแท้จริงแห่งเอกสารนั้น เช่น จดหมายการโต้ตอบระหว่างคู่ความในคดี หรือสมุดบัญชีการค้า หรือสมุดของธนาคาร หรือเอกสารสำนวนในคดีเรื่องอื่น อนุสอง เมื่อคู่ความฝ่ายใดอ้างอิงเอกสารฉบับเดียวหรือหลายฉบับที่มีอยู่ในการครอบครองของคู่ความฝ่ายอื่นหรือของบุคคลภายนอก อนุสาม เมื่อมีการคัดสำเนาและทำให้กระบวนการพิจารณาล่าช้าเป็นที่เสื่อมเสียแก่คู่ความซึ่งอ้างอิงเอกสารนั้น หรือมีเหตุผลแสดงว่าไม่อาจคัดสำนวนภายในเวลาที่กำหนดให้ยื่นสำเนาเอกสารนั้น วรรคสี่ กรณีตามอนุหนึ่งหรืออนุสาม ให้คู่ความฝ่ายที่อ้างอิงเอกสารยื่นคำขอโดยทำเป็นคำร้องต่อศาล ขออนุญาตงดการยื่นสำเนาเอกสารและขอยื่นต้นฉบับเอกสารแทน เพื่อให้ศาลหรือคู่ความฝ่ายอื่นตรวจดูตามเงื่อนไขที่ศาลเห็นสมควรกำหนด วรรคห้า กรณีตามอนุสอง ให้คู่ความฝ่ายที่อ้างอิงเอกสารขอให้ศาลมีคำสั่งเรียกเอกสารนั้นมาจากผู้ครอบครองตามมาตรา หนึ่ง สอง สาม และให้ยื่นคำร้องต่อศาลภายในกำหนดเวลาตามวรรคหนึ่งหรือวรรคสองแล้วแต่กรณี และให้คู่ความฝ่ายนั้นมีหน้าที่ติดตามเพื่อให้ได้เอกสารมาภายในเวลาที่ศาลกำหนด